สวัสดีครับวันนี้เราจะไปไหนกันเอ่ย ไปไหน
ไปเที่ยวลาว
วันนี้เราจะไปหลวงพระบางกันนะครับวันนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่สุวรรณภูมินะ เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินกันวันนี้เราไปกับสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะครับเช็คอินที่ row F ตอนนี้เราเช็คอินเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเข้าตม.กันเพราะว่า
หลังจากที่เราผ่านตม.เสร็จแล้วนะครับ เราก็มุ่งหน้าไปยัง gate ที่จะไปหลวงพระบางวันนี้ครับ PG 941 วันนี้ใช้ gate หมายเลข E1A ครับ
ไปรอที่ gate ไม่นานก็ได้เวลาเรียกขึ้นเครื่อง เครื่องบินที่จะใช้บินไปหลวงพระบางวันนี้คือ ATR 72 เราจะใช้เวลาบินประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆครับ เครื่องบินขึ้นมาได้สักพัก ลูกเรือก็ทำการแจกเอกสารใบตม.ขาเข้าครับ เราก็ต้องทำการกรอกให้เรียบร้อย 2 ชั่วโมงผ่านไปเราก็มาถึงที่นี่ครับ สนามบินหลวงพระบาง
หลังจากผ่านตม.นะครับ เราก็รับกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ มาที่จุดนี้นะครับ บริการแท็กซี่ service ก็คือ เราจะต้องเข้าไปในเมืองกันเพื่อเอากระเป๋าไป ฝากไว้ที่โรงแรมก่อนที่เราจะเดินเล่นในเมืองกันนะครับ ถึงแล้วอันนี้นะ รถเข้าเมืองคนละ100 บาทนะครับ
นั่งรถตู้จากสนามบินมาไม่นานเราก็มาถึงที่โรงแรมกันครับ
ถึงแล้วก็ตอนนี้ก็บรรยากาศ
ได้เวลาอาหารเที่ยงวันนี้เราจะไปกินส้มตำร้านป้าติ๋ม ร้านส้มตำรสเด็ดประจำเมืองหลวงพระบางครับ ช่วงเที่ยงๆแบบนี้คนค่อนข้างเยอะครับ ต้องรอคิวสักพักหนึ่ง และแล้วก็ถึงเวลาทานอาหารเที่ยงกันครับ มื้อนี้เราสั่งส้มตำหลวงพระบางไก่ย่างไส้อั่ว และเยอะแยะอีกมากมายครับ
กับข้าวมื้อนี้เป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ จ่ายไปทั้งหมด 319,000 บาทค่ะ <laughs> ไปจ่ายอีก
หลังจากอิ่มมื้อเที่ยงเราก็เดินไปยังวัดเชียงทองกันครับ
นะครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่วัดเชียงทองนะครับวัดเชียงทองนี่ก็เป็นวัดเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งครับของหลวงพระบาง ก็ บริเวณของวัดเชียงทองก็จะเป็นจุดบรรจบกันของแม่น้ำคานและก็แม่น้ำโขงนะครับ เห็นได้จากสถาปัตยกรรม นะครับโบสถ์อันสวยงามตรงนี้
พอมาถึงวัดเชียงทองนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องเดินไปชมก่อนก็คืออุโบสถของวัดเชียงทอง หรือที่เรียกว่าซิม ซิมหลังนี้ได้รับการยกย่องให้เป็นอัญมณีแห่งศิลปะล้านช้างเลยทีเดียว อุโบสถแห่งนี้เป็นสถานที่ประดิษฐานหนึ่งในพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์และสำคัญที่สุดองค์หนึ่งของเมืองหลวงพระบางอีกด้วยครับ และสิ่งที่ห้ามพลาดที่สุดของวัดเชียงทองก็คือด้านหลังอุโบสถนะครับ เป็นงานประดับกระจกรูปต้นทองขนาดใหญ่ ซึ่งสื่อถึงตำนานการสร้างเมืองหลวงพระบางที่ครั้งหนึ่งเคยมีชื่อว่าเชียงดงเชียงทองนั่นเอง ใกล้ๆกันก็จะมีอาคารหลังเล็กๆ เรียกว่าหอไหว้นะครับ หอไหว้สีกุหลาบ สังเกตได้ว่าสีของผนังด้านนอกจะเป็นสีชมพูคล้ายสีของกุหลาบ นักท่องเที่ยวอย่างเราๆก็ต้องไม่พลาดถ่ายรูปจุดนี้ครับ
ครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์นะครับแห่งชาติหลวงพระบางนะครับก็คือหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มึงอะไรนะ อยู่ที่ไหนนะตอนเนี้ย
ถามกันไปถามกันมาครับ ไม่รู้สักที นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติหลวงพระบางนะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นที่ตั้งของหอพระบางนะครับ ใกล้ๆกันก็จะเป็นหอพิพิธภัณฑ์แห่งชาติหลวงพระบางครับ ภายในก็จะมีสถาปัตยกรรมที่งดงามมากมาย หากใครสายพิพิธภัณฑ์ต้องไม่พลาดนะครับ ตกตอนเย็นเราก็มาเช็คอินที่นี่ครับ ตลาดมืดหลวงพระบาง สำหรับสายช้อปปิ้งต้องห้ามพลาดที่นี่เลยนะครับ เพราะว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่สำคัญของเมืองหลวงพระบางเลยทีเดียว บรรยากาศตลาดมืดก็เหมือนถนนคนเดินบ้านเรานั่นเองครับ มีของขายเยอะแยะมากมายทั้งเสื้อผ้า งานศิลปะของฝากของชำร่วย และที่สำคัญก็คือของกินเยอะมากๆครับ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ เช้าวันนี้นะครับเราตื่นมาตั้งแต่ตอนตี 5เพื่อที่จะมาตักบาตรข้าวเหนียวกันตอนเช้านะครับ อากาศที่นี่ก็ยังไงบ้างครับดีโด
เฉยๆครับ
เฉยๆแต่ว่าเย็นสบายเนาะแต่ว่าก็มีบางคนอ่ะท้าหนาวได้นะครับ
ใครมาหลวงพระบางต้องไม่พลาดที่จะตักบาตรข้าวเหนียว ถือว่าเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองหลวงพระบางเลยก็ว่าได้ ซึ่งทุกเช้านะครับ ชาวลาวไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็จะมาเตรียมข้าวเหนียวพร้อมกับขนมมาใส่บาตรบริเวณใกล้ๆกับตลาดเช้า สำหรับข้าวเหนียวและขนมที่จะใส่บาตรนะครับ เราสามารถติดต่อโรงแรมให้จองที่นั่ง และเตรียมข้าวเหนียวขนมไว้ให้ได้ครับ
ครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่น้ำตก ตาดวังสีนะครับ นั่งรถจากหลวงพระบางโดยรถแบบนี้ มาประมาณ
ชั่วโมงหนึ่ง
50 นาทีชั่วโมงหนึ่งนะครับระยะทางดีเนาะระยะทางดีมากไม่ได้แบบ เหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาเหมือนอุ้มผาง ต่อไปเราต้องไปซื้อบัตรเข้าชมแล้วก็ขึ้นรถกอล์ฟปะ รถกอล์ฟขึ้นไป ครับนะครับตอนนี้นะครับเราซื้อตั๋วมาแล้วนะครับตั๋วราคา 2.5 เอ้ย
25,000
ขอบคุณครับ
นั่งรถกอล์ฟประมาณ 10 นาที และจากนั้นก็ต้องเดินเท้าต่อประมาณ 5 นาที เราก็จะถึงน้ำตกตาดกวางสีครับ ภายในน้ำตกก็จะมีหมีดำด้วยนะครับ สามารถแวะชมได้ และแล้วเราก็มาถึงจุดไฮไลท์ของน้ำตกตาดกวางสีครับ บอกเลยว่าสวยอลังการงานสร้างมาก สังเกตดูนะครับว่าสายน้ำที่ไหลลดหลั่นลงมาตามผาหินปูน รวมกันจนกลายเป็นแอ่งน้ำสีฟ้าด้านล่าง ช่างงดงามเหลือเกินครับ กลับจากน้ำตกนะครับ เราก็มากันที่นี่ครับ พระธาตุภูสี สำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยอาจจะต้องซื้อตั๋วขึ้นมานะครับ ประมาณ 20,000 กีบครับ ด้านบนเราก็จะเจอกับตัวพระธาตุสีทองและพระพุทธรูปพระธาตุภูสีครับ สามารถสักการะขอพรได้ ด้วยความที่พระธาตุภูสีตั้งอยู่กลางเมืองหลวงพระบาง และตั้งอยู่บนยอดเขาสูง 150 เมตร และด้านบนนี้เราก็จะสามารถเห็นเมืองหลวงพระบางทั้งเมืองได้เลย ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำคาน แม่น้ำโขง รวมไปถึงบริเวณเทือกเขาสูงที่ล้อมรอบเมืองหลวงพระบาง มาหลวงพระบางทั้งทีต้องห้ามพลาดขึ้นมาชมวิวที่พระธาตุภูสีครับ เช้าวันรุ่งขึ้นเราก็ไม่พลาดที่จะมาทานเฝอที่ร้านกาแฟประชานิยมครับ เมนูวันนี้เราก็สั่งกาแฟแล้วก็เฝอนะครับ พร้อมกับปาท่องโก๋ร้อนๆนะครับ จากนั้นเราก็มาตลาดเช้าหลวงพระบางครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกัน บรรยากาศตลาดยามเช้าคึกคักมากเลยครับ ของที่ขายส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเป็นอาหารสดนะครับ มีทั้งปลา เป็ดไก่ และอาหารแปลกๆอีกมากมายนะครับ หลวงพระบางทริปนี้เรียกได้ว่ากินอิ่มยันวันสุดท้ายเลยครับ จบแล้วครับทริปหลวงพระบาง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยครับ